อยากให้บุตรหลานสมองดี เรียนเก่ง ฟังทางนี้ D-Braime ช่วยท่านได้ D-Braime เป็นผลิตภัณฑ์เพิ่มพลังความจำและระบบการทำงานของสมอง ลดความวิตกกังวล คลายเครียดในบุคคลทั่วไป ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุ และสมาธิสั้นในเด็ก D-Braime เป็นที่ยอมรับแพร่หลายระดับนานาชาติ ในเรื่องฟื้นฟูความทรงจำ ส่งเสริมระบบประสาท D-Braime ทำมาจากธรรมชาติ มีสารสกัดเข้มข้นของ Bacopa Monniera จากพืชสมุนไพร Brahmi ค้นคว้าวิจัยและผลิตโดย ซี ดี อาร์ ไอ จากประเทศอินเดีย เพื่อตัวเราและคนที่เรารัก ใช้ดีเบรมซะแต่วันนี้ สนใจติดต่อ
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる不思議な。